จำห้ามโน เราเท่าคนเดิมสงบเป็นเทิมทำไมอนงชายบ้านที่ป้าดงจนที่ยังรักนางของก็มีไม่มากมายจากชายที่ไหนคนมองครวญคราง ตอบไม่ต้องไม่มาพักน้ำใจกันบ้างอยากวนมนหนทางวอนอ้อนแทนใจ ข้าวเด้อมาสิเปลี่ยนชุดก่อนข้าว บ่มีเจ้าของใหม่ เจ้าของใหม่ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายมันคงใส่สามบ่มองกันบ่ชอบยอมฉีกมาเลยทำพวก ทำพวกฉีกมันเลยทำพวก ไม่สะดวกให้บ้างคำตอบหรอกนะ ไม่สะดวกให้บ้างคำตอบหรอกนะไม่ อยาก
แม่ฝากร้านเดอะมูนเด้อ ฝากร้านเดอะมูนเด้อ
ขอบคุณเสียทองนะคะขอบคุณบอสทองนะคะ หมายคนที่น้อง
ฝากร้านเดอะมูน
ลงไม่คงไม่รักพี่จะรักได้ อุตส่าห์นักเรียนแต่ความภาคเรียนรักนางเออใจเรียนนักเรียนหนึ่งใบฝากใจแนบมาสามซอง เจ้าของของตายแน่ ของตายแน่ที่โตขนาด หากไม่โดนคำขอสิตา ของเรื่องท่านมาตอบ หัวของผัก แก่ หักแก่หัวของผักแก่ ถ้าคงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายถ้าคงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักไม่ใจส่งขึ้นมา ทั้งสามสอง
ถ้าไม่รักแล้วก็ไม่แคร์
เออ
คืนจดหมายให้มาให้เบิดทั้งสามซอง
คืนมาให้เบิดโลดไม่ต้องเอาไปดอกมันเปลือง
เออ
เราไปเที่ยวอีสานใต้ เออไปเที่ยวอีสานใต้
พี่หมีเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนเขมร
เราไม่ใช่คนเขมร
ฟังสำเนียงนี่เป็นคนกรุงเทพใช่ไหมพี่
เป็นคนกรุงเทพจริงๆกรุงเทพโดยตรง
กรุงเทพจริงๆ เป็นคนกรุงเทพอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
เฮ้ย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 
อีสานใต้มีบ่น้อ หากบ่บอกอีสานใต้หากบ่บอกอีสานใต้ หากบ่บอกอีสานใต้ หากบ่บอกอีสานใต้ น้องหักทางเกินหัวใจ น้องหักทางเกินหัวใจเสียจังไดก็สิได้เป็นแฟน ก็น้องมีแฟนเห็นว่าแม่ มองคนชายแดนตัวน้องนี้ก็น่าแท้เห็นว่าแม่มองคนชายแดนอยากได้อันนี้มาของแกอยากได้อันนี้มาเป็นแฟนก็มาชายแดนกัมพูชา บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีนะพี่ก็สัญญาบอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีนะพี่ก็สัญญาจะเป็นแฟนบอกอายดังใจว่าจะบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอยากอายเทวดาว่า สาวอีสานเป็นคนรักแท้เห็นว่าพ่อแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนรักแท้เห็นว่าพ่อแม่ฮักจนหมดสิ้นยอมภาษาละบายบ่เป็นยอมพ่อแม่ละบายบ่เป็นอยากสอนร้องเพลงด้วยกันเด้อ ต้องมนต์มาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องตายอย่างสารใจแท้ต้องตายจะเป็นใจแท้ผู้บ่าวแม่อีสานนะ
ไปเที่ยวอีสานใต้ สุริสุรินทร์
ศรีสะเกษ
บุรีรัมย์
บริหารเล่นกองแข่ง
รวมอุบลเข้าไปนะ
วนวนมาตาย
ปวดแม่อีกบ่
ไม่เห็นงานสวย
ต้องมนต์มาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องตายอย่างสารใจแท้ต้องตายจะเป็นใจแท้มาแม่อีสานนะ อีสานเด้อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องชาวบางพี่ค่ะ พี่น้องตลาดสมาพรพี่น้องสมุทรปราการสุขุสุขคนขอเสียงคนอีสานแน่ มาแต่ใส่ก่อ ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี สุรินทร์บุรีรัมย์ อุดรขอนแก่น เวียงจันทน์ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องสมองสมบัติใหม่กำลังใจที่นี่วันนี้ต้องขอบคุณบางปูโปรโมชั่นขอบคุณพี่ฝนนะคะบรรทัดน้ำตาลวินเนอร์ขอบคุณบรรทัดน้องเพลงขอบคุณพี่แพรค่ะขอบคุณพี่น้อง อะไรค่ะ เอาพี่ท่วงหลายเสียขาดกันยังเห็นเนาะ
โอ้ยเพิ่นเห็นปานนั้นกี่แม่
เห็นเบิดแต่ยังไง ขาดเสียขาดดี เอาส่งไปขาดเมื่อวานนี้บางที
ให้เพิ่นท่วงสักวันมันบ่
จักแล้วส่งส่งมันแห้งหักอย่าทวงได้ยัย
เป็นหยัง
เอาเส้นตัวไหนกับว่าพอดีส่งอ่ะมันหัก
เป็นหยัง
ส่งว่าได้ตัวน้อยเนี่ย
เป็นหยังสั่น
หีมันไง
โอ้ย แม่พี่น้องว่าจะของดีไงมันสิพอ
เอาก็คุยไปสักก่อนแหละเนาะคมคูไปสักก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณเซลฟี่กันมาเลยได้ยัยเออช่วงในท้ายจังค่อยสิท้ายให้เนาะเอาช่วงแรกๆให้ลองให้เล่าไปพี่น้องฟังสักก่อน อีหยังก็อีหยัง เอาไม่เห็นแล้วบอกเนี่ยไม่ได้ยินไปไหนมาจากไหนก่อน
ตัวจริงแม่สวยมากค่ะ
เอ้า ก็สวยสิได้หัวเล็กน้อยบ่ยาย ก็ดีว่าเอา
เมื่อนี้คือเมาดี
ขอบคุณค่ะป้าดพวกมาได้
มาไหวแม่
ก็คือสารพระภูมิ ขอบคุณพี่สาวนะคะมาได้นำใจมอบให้หนึ่งพันบาทขอบคุณค่ะพี่มวย เดี๋ยวอย่าเมาเด้อ
โอ้ยอย่าบอกเล่าอย่าบอกเล่า
อันเมาเราไปหาเราสี่ซ่าไส้โลด
โอ้ย
อ่ะ เมาทีไรได้ผัวใหม่ทุกทีเลย ถ้าอยู่เมื่อนี้คอยว่ามีผัว
อุ้ย
ถามหาผัวได้เมื่อนี้
หัวไปใส่
ฮะ
หัวไปใส่
ผัวไปญี่ปุ่น
เออกันเลยกันเลยชวน
ก็เลยโสดเออเอาขอบคุณค่ะทุกแรงใจจัดให้ผลงานเพลง เสียอย่างเอ็นโลดน้ำใจหยดบนรถไฟบ่อะไรอย่างฮะพระพี่น้องจวดจาดปาดต่อ ขอบคุณคุณอาด้วยนะคะ